สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม โดยสถานีแก้หนี้ครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม โดยการนำของดอกเตอร์ชัชวาล อาราช ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ได้วางแผนในการดำเนินการแก้หนี้ให้กับพี่น้องเพื่อนครู และบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ หนึ่ง ประชุมวางแผนในการดำเนินการ สอง แต่งตั้งคณะทำงาน สองจุดหนึ่ง คณะกรรมการดำเนินการแก้หนี้ครูและบุคลากรทางการศึกษา สองจุดสอง คณะให้คำปรึกษา สาม เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ลงทะเบียน แสดงตนในการเข้าร่วมโครงการ สี่ จัดกลุ่มโดยแยกเป็นสีแดง สีเหลือง สีเขียว กลุ่มสีแดงแบ่งได้ออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มสีแดงที่อยู่ในระหว่างถูกฟ้องบังคับคดี กลุ่มสีแดงที่ยังไม่ถูกฟ้องดำเนินคดี ห้า การดำเนินการแก้ปัญหาหนี้สิน ครูกลุ่มสีแดงที่อยู่ระหว่างถูกฟ้องดำเนินคดีมีทั้งหมด สาม ราย หก สรุปผลและรายงานผลการดำเนินงาน รายที่หนึ่ง ถูกฟ้องดำเนินคดีเป็นบุคคลล้มละลาย สภาพปัญหา หนึ่ง เป็นผู้ถูกฟ้องดำเนินคดีเป็นบุคคลล้มละลาย สาเหตุการเกิดหนี้ หนึ่ง กู้มาจากธนาคารออมสิน สอง กู้มาจากธนาคารกรุงไทย สาม กู้มาจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครู เพื่อสร้างบ้านและซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน แนวทางดำเนินการแก้หนี้ หนึ่ง ประชุมหารือ ของคณะกรรมการและผู้เป็นหนี้ เพื่อหาแนวทางในการดำเนินการ และข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ศึกษากรณีตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีต สอง เจรจากับเจ้าหนี้ เพื่อหาทางช่วยเหลือ จากผลการเจรจา เจ้าหนี้ขยายเวลาในการชำระหนี้ออกไปอีก สาม เดือน เพื่อให้ผู้เป็นหนี้หาเงินมาจ่ายเจ้าหนี้ ขณะนี้อยู่ระหว่างกำลังหาเงินมาใช้เจ้าหนี้ สาม ประสานเจรจากับสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของสหกรณ์ออมทรัพย์ครู กรณีรายที่สอง ข้าราชการครูถูกฟ้องพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก